เอาครับ
เขาเจ้าครับ
เติมพลังก่อนครับ
เติมกัน คนครับต้องเดินด้วยท้องครับ
ครับส้มบรรยากาศ
บรรยากาศ
โอ้
ของหน้าครับ
กินข้าวส้มบรรยากาศน้ำครับ ปุระนกกัดยุปุระครับ
ปลา คันอยู่หุ่นครับหุ่น
ปลาขันอยู่ เดี๋ยวมาครับผม
ปลา การเคยตื่น
กินข้าวปลาน้ำกันเนาะครับเนาะ
เสียงกันนั่นวะ
ตื่นเสียงสูบน้ำตามมันกินข้าวกันเฮาจังค่อยว่ากัน
เขาก็ ยับไป
มาครับ
ว่าหันเขาร่วมแล้วมันแห่งอุปสรรคมันมีอุปสรรค <laughs> มาอยู่นั่งปากกาจากแต้มที่สองมาสันมา
แซ่บบ่กินข้าว
แสบอยู่มาได้ครับกินเขาครับ
มาครับ
กินเขาท่วงมานี่
พี่น้องมากินข้าวทงครับนี่แหละกินข้าวทงกินข้าว
อยู่ป่าอยู่ทง
โอ้ หนีโควิดมาครับ ออกป่าถอนแล้ว ครับอยู่ยาก
อ
บ้านเมืองเฮาก็อยู่ยากครับ
ยู่ไก่ผู้คนบ่ได้ลงมาทงอยู่กับนกกับนี่แล้วฟังเสียงนกขันก็มีแห้งแล้ว
ครับ ก็ระมัดระวังเอาเด้อครับพี่น้องเฮาก็ได้ครับผม คนกลุ่มคนรักนกเขา หรือจะเป็นคนที่ชมช่องผมอยู่ครับโดยความเป็นห่วงล่ะครับรักษาเนื้อรักษาตัวกันเบิดทุกคนล่ะครับ ผมก็รักษาเนื้อรักษาตัวจารย์อันก็รักษาเนื้อรักษาตัวครับ
ช่วง
เฮ็ดคลิปดี
นี้บ่ค่อยอยากลงจากตึกหรอกครับผม
ๆครับให้พี่น้องได้
โควิดหลาย
อันนี้นะครับเนี่ยกิน
กินข้าวปลา
ออมครับ
ใส่กรอก
ใส่กรอก เขียสมผักครับผม
ขาดแต่ผักกระเดาผักกระเดาอยู่ทั้งต้นอยู่มันเก็บอยู่เนี่ยกันไปกี่กับมันดูละ
โอ้ เอาครับมากินข้าวเที่ยงน้ำกันครับจังค่อยว่ากันต่อครับผม
มันจะกลับพุ่นแล้วครับ จะเก็บผักกระเดา กาปีเดีย ก็มีห้าขวบ จะมุ่งหัวใจ
บายแล้วเป็นไงสเลยสองตัว
โอ้
นะครับสเลยสองตัวครับผมเป็นไงนกวิเคราะห์ดู
มันคุ้มใจอยู่ โอ้ หมกขันแล้วบางคนบางคน เต็มสาว
กับคนอยู่กับเสานกขึ้น เอาครับ อยู่กับเสานกขึ้นครับนี่คันเนี่ยดิ เอาเป็นไงปากกา
กาขันอยู่บน
ขันอยู่โอ้
ไม่นก
ช่วงเที่ยงครับผมบ่มีนกน้ำหรอครับเอา
ยับ
เงี้ยวๆไป
เดี๋ยวมันกอไผ่ไม้หนึ่งก็ออกเลยบ้านห้อง
ครับ จะเลยสองโตครับ
เบิ่งกอไผ่เราออกเลยรถหลายพด
รถหลายหมดเนาะ เอาครับ
ขึ้นไปได้ก็บ่ได้ ไปเอานกลง ลงไม้ไหม
โอเคครับฝากติดตามกันอีกครับ
ข้างหน้า <laughs> มันจะคันยังไงนก <laughs> พ่อใจคนอยากขึ้นไปในเป็นเนียดโก้โก้นะคนขึ้นไปกันนะพะเนียดล้างบ้างล้างหนึ่งป้อนหัวไป
เอาไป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 นก
กันแค่ นกเลย โอ้มาเดี๋ยว มาอยู่ครับ
เจ้ากาแต้มสองครับ
เสร็จ เสร็จ เรียบร้อยจังซี่
เข้าประชิดเลยครับ
ไปชิดกรงแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เรียบ
โอ้ยออกไปทางนั้นยายหัวแห้งเลย
โอ้ยก็เห็นโดดกันมาด้วย
โอ้ยนกตื่น เอาครับ
โอ้ยเห็นโดดบินขึ้นไหม
นกมันตื่น
โอ้ยยังโดดขึ้นโดดขึ้น
เอาครับเบิ่งยาวๆครับผม
ครับกีฬามันวันเรียบร้อยแล้วเด้อบินขึ้นไป เอามาอย่ามาอย่ามาครับ ไป
มาแล้วครับ
นงสี่มึงเรียบร้อยแท้ๆมึงสิตอดไตไตไต โอ้ยเห็นบินขึ้นไหม ไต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 
โดนแบบนี้ละ
ไต ไตสั้นก็มีวะ โอ้เห็นบินขึ้นว่ามันเรียบร้อยเด้อ
เบิ่งครับมันสิเป็นจั่งใด แต้มสองของเจ้ากาครับผม
เห็นดีใจว่าเลยเห็นโดดบินขึ้นไหม
จานอันสักกะโยง เพิ่ง
เฮ้ย
ครับกระโดดมาฝั่งนี้แล้วครับผม
โดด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  โดด ก่อนนะเจ้าเด้อ
โอ้ยมันไปจิกนกอยู่ในกรงต้น
เอ๊ จิกนกได้กง โดดเอ๊
โอ้หายแต่ว่า
เอ๊ จังสี่ตบมือเลยเฮ้ยจิกจิกก็ตีตี
โอ้ยจิกกาวะตีโอ้
ตีปากกาตี
หายแต่ว่า
ตี ตีคู่แล้วปากกาคู่
ตี
ตีปากกาวะ
ตีปากกาวะ
โอ้คนหลุดเลย
หือ
คู่
โอ้หายหายหาย
โอ้โอ้โอ้
บักดุซื้อมันรับตัวเนี่ย
โอ้หายแห้งว่ะ อุ้ยขึ้นหลังกงอุ้ยขึ้นหลังกงเรียบร้อย
ขึ้นหลังกรง เรียบร้อยครับผม บู๊ยังไง
เรียบร้อย
ยังไงครับ
โอ้หลุน สุดยอดเลยว่ะ
<laughs> เอาครับเดี๋ยวไปเบิ่งตัวตนกันครับ
ไปบางคนนะโอ้ยหายแห้งกันว่ะมึงได้ว่ะ
เอา เดี๋ยว
เอ้ยก็เก็บตีนอยู่
เอ้ ยเบื่อละเอื้อนละ เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาเบิ่งตัวตนกันครับ ให้ครับนกตัวนี้ให้เดี๋ยวผมใหญ่มาฟังตั้งนี้
ให้
ที่หนึ่งครับ
ให้เอ้า ยังวะ
ให้ครับ เดี๋ยวเบิ่งตัวตนกันใกล้ๆครับ เอาถ่ายแล้ว
ครับโอ
เดี๋ยวลง้มาเบิ่งกันครับ
เจ้ากาครับเจ้ากาทำแต้มที่สองแล้วครับ ให้ครับนกตัวนี้ ครับเดี๋ยวโตมาเบิ่งกันครับ โอ้เจ้าตากาเฮ็ดแต้มแซงโอ้แซงนี่เศร้าไปแล้วตัวนี้ เอ้ยเนาะแซงนี่เศร้าจนได้ เอาเดี๋ยวนี้เศร้าจัดให้ดอกแต้มสองน้ำกันนี่ละเอาให้ตีตัวนกตัวใหญ่ดีปะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่นกตัวนี้ โอ้บักดุว่ะบักดุว่ะซื้อมันน่ะ
ซื้อ
ป้าจู่ๆข้าม
แบบนกพิราบ
โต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 เบิ่งสอยเบิ่งหยัง โตโตโต ใหญ่ใหญ่นกตัวนี้
โอ้ยไงอ้วนติ๊กเลย
ใหญ่ใหญ่ ผู้แท้ละตัวนี้ เอาเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งตัวตนกันครับ
ไปเบิ่งรถครับผม
ครับครับไปเบิ่งที่รถครับเดี๋ยวปลดออกมาเบิ่งตัวตนกันครับ โอ้นกตัวนี้ก็หายแห้งแค่ โอ้เจ้ากาทำเตรียมที่สองแล้วครับ โอ้นึกว่าสิบ่เข้าเนาะครับ เข้ามา
ใส่เลยเนาะ
โอ้ว่าเกาะที่หัวโก่งย่อยลงมาเลยเว้ย ย่อยหายแห้ง เบิ่งโตกันครับเบิ่งโตตนกันครับ โอ้เบิ่งหัวหน้าค่ายอันก็ปิดหน้าปิดตาปันโจรเนาะ
อ้วนแห้งวะ
อ้วนจำได้ล่ะ
อ้วนอ้วนอ้วน
โอ้มันตกมันเหมือนตัวนี้ <laughs> ตกมันคือสร้างมันเพราะมันหายเนาะมันตกมันตัวนี้
ลายข้อดู
โอ้ลายข้อไหม
ลายข้อดูครับ
ปลาโต ลายข้อไหมโอ้เบิ่งรับปีกับ สุดยอดเลยนกตัวนี้เบิ่ง
จกดาก
โอ้จกดากบ่โอ้ข้ามดากก็ลายดำปื้อๆว่ะ อ้าสวยไหม เอากาเอาจิกมันจะบาดมันก็หายเถอะอ๋อมันก็หายแห้งเนี่ยจิกมันจะบาดนั่นน่ะเอา จิกมัน เอา กาจิก จิกเร็ว เอาจิกมัน เดี๋ยวจิกมันเอาจิก จิกเลย จิกมันมันก็หายเถอะมันก็จิกเข้าวังหัน มันจิกเข้าวังหันจิกมันขึ้นไหม ก็ไปจิกมันขึ้นเลยนี่โอ้จิกจนหัวเดินนะมึงเนาะจุดจิกอ่ะ <laughs> อ๋อครับฝากไว้แค่นี้แหละครับโอ้แต้มสองของมากาครับ แต้มสองของมากาครับ
ร่วมแต้มสามสกอร์ร่วมแต้มสามครับ
ก็ร่วมแต้มสามครับสองต่อครับ
ปากกาน้ำแล้วเด้อ
ปากกาน้ำแล้วโอ้เดี๋ยวนี้เศร้าก็จะน้ำก้นมาแล้วนะ นอนเว้นอยู่ครับฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ
ยาวๆครับ
เดี๋ยวรุ่นไปยาวๆครับ